การค้นพบโครงกระดูกของมนุษย์ถ้ำอายุราว สี่พัน ปี ซึ่งผู้คนจะให้ความเคารพนับถือและเชื่อว่าเป็นอัฐิของพระฤาษี กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ทาง ห้าร้อยถึงแปดร้อย นะคะหลวงปู่โชติเจ้าวาดองค์แรกที่ได้ค้นพบถ้ำที่หนึ่งนะคะ ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ เจ้าวาดองค์ที่สองหลวงปู่เพิ่มนะคะ พระครูกิติวัฒนคุณนะคะ ท่านได้ค้นพบถ้ำสองและถ้ำสามพศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า พระสารีริกธาตุนี้ก็นำมาจากสามประเทศ อินเดีย เนปาล ศรีลังกานะคะ ให้ได้กราบไหว้
การกลับมาที่นี่เป็นครั้งที่สองวันนี้บรรยากาศค่อนข้างดูเงียบเหงา ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก จุดที่หนึ่งไหว้พระบรมสารีริกธาตุและอัฐิธาตุของหลวงปู่โชติและหลวงปู่เพิ่มเจ้าอาวาสผู้ค้นพบถ้ำที่หนึ่ง สอง และสามแห่งนี้
ได้หินงอกหินย้อยนะคะลูกนะ หนูจะมาไวแข็งแรงกว่า ไปเลยได้นะ เพราะว่าด้านในยังไม่เสร็จนะลูกนะ
จุดเที่ยวชมจุดที่หนึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิธาตุของเจ้าอาวาสทั้งสององค์ จุดที่สองนี้ชื่อว่าถ้ำเพชรนะครับ ภายในนั้นมีความระยิบระยับงดงาม และเชื่อกันว่าที่นี่นั้นคือคลังสมบัติ โดยให้เรานำกระเป๋าสตางค์ออกมาแล้วเปิด และโกยทรัพย์เข้าไปให้ได้มากตามที่ต้องการ ซึ่งในการโกยนั้นก็จะต้องทำอย่างระมัดระวังนะครับ อย่าให้ไปโดนเจ้าหินงอกหินย้อยที่ยังมีชีวิตอยู่ เพราะอาจจะทำให้หินตายได้นั่นเอง สิ่งที่เราเคยได้ยินมามีโลกมนุษย์ โลกบาดาล และเมื่อคุณมาถึงที่นี่พบกับหินรูปร่างคล้ายปากของจระเข้ ซึ่งเป็นเขตที่กำหนดและบอกให้รู้ว่าคุณกำลังจะเข้าสู่เขตของเมืองบาดาล ซึ่งมีพญาจระเข้เฝ้ารักษาดูแลทางเข้าอยู่ และในทันทีที่เราก้าวเท้าเข้าสู่เขตเมืองบาดาลนะครับ ไอเย็นของอากาศจะมาปะทะผิวกายเราในทันที และภายในนี้มีบรรยากาศของความชื้นราวกับว่าเราอยู่ในน้ำ ภายในถ้ำบนเพดานมีการนำสีมาระบายให้เห็นเป็นรูปร่างของตัวปลาหอย เพื่อยืนยันและสะท้อนความเป็นบาดาล เมื่อออกจากเขตเมืองบาดาลก็มาพบกับพญาจิ้งจกที่เกิดจากธรรมชาติ และจินตนาการของคนที่พบเจอ เป็นความเชื่อท้องถิ่นว่าผู้ใดได้รูปคลำจะเป็นการขอโชคลาภ แต่ภายหลังมีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวห้ามแตะต้องหินงอกหินย้อยภายในถ้ำ และที่ปรากฏอยู่ต่อสายตาก็คือรูปของศิวลึงและพระพิฆเนศซึ่งเกิดขึ้นจากธรรมชาติเป็นผู้รังสรรค์ขึ้นมา เดินชมความงามของถ้ำไปตามป้ายที่บอกทางเป็นระยะไปจนถึงถ้ำพระพุทธ ซึ่งทางวัดได้นำพระพุทธรูปเข้ามาประดิษฐานไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามากราบไหว้ ซึ่งก็อาจจะเป็นที่ชินตาสำหรับเมืองพุทธ และอีกความน่าทึ่งของที่นี่ก็คือเมื่อเราออกจากเขตบาดาลเข้าสู่เขตถ้ำพระพุทธ ความชื้นเหมือนเราอยู่ในน้ำกับตรงนี้จะตัดกันอย่างชัดเจนนับว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และเมื่อเราเข้าสู่ถ้ำจิตรกรนะฮะ ตรงนี้ก็ไกด์บอกว่าให้เราอธิษฐาน ถ้าตั้งเหรียญได้สำเร็จแสดงว่าภารกิจหรือหน้าที่การงานหรือสิ่งต่างๆที่เราถามนั้นจะ ประสบความสำเร็จ
เป็นที่วิปัสสนากรรมฐานของครูบาอาจารย์หลายๆท่าน
ถัดจากถ้ำจิตรกรเดินตามขั้นบันไดสูงขึ้นไปมีการค้นพบโครงกระดูกของมนุษย์ถ้ำอายุราว สี่พัน ปี ซึ่งผู้คนจะให้ความเคารพนับถือและเชื่อว่าเป็นอัฐิของพระฤาษี แล้วยังมีการค้นพบภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ และมีกระดูกสัตว์ อยู่กับโครงกระดูก ภายใต้ความเชื่อว่าสัตว์เหล่านี้คือบริวารของพระฤาษีท่านนี้นั่นเองครับ จินตนาการกับตำนานและความเป็นจริงนั้น ยากที่จะพิสูจน์ได้ว่าความจริงคืออะไร
เดินมาเรื่อยๆครับ จุดนี้เรียกว่า ห้องนอนของ ปู่ฤาษี
และที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ที่นอนหรือแท่นนอนของพระฤาษีนะครับ เป็น หินธรรมชาติที่อาจจะหักหรือร่วงลงมา ซึ่งมีขนาด คล้ายกับเตียงนอน ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าตัดในเรื่องของความเชื่อออกไป ผมคิดว่าอาจจะเป็นมนุษย์ถ้ำซึ่งมีอายุอยู่ ในราวก่อนประวัติศาสตร์ที่เรียกว่ามนุษย์ถ้ำหรือยุคหินก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เมื่อออกมาจากเขตของฤาษี สี่พัน ปี เริ่มมีความรู้สึกร้อนขึ้นมา และสายตาก็มองไปเห็นอย่างกระทะทองแดง ซึ่งมีความคุ้นตาเป็นอย่างมาก นี่คือร่องรอยของกองถ่ายหนังหรือภาพยนตร์ ตลอดจนละครดังหลายเรื่อง เช่น ทอง อังกอร์ ยมบาล ใช้สถานที่ในถ้ำ ในการถ่ายทำ หากจะย้อนกลับไปในปี หกสี่ ครั้งแรกที่ผมมาที่นี่ ผมได้ข้อมูลว่านี่คือโขลงช้าง ซึ่งดูแล้วก็มีความเหมือน และครอบครัวของหมาป่าสามตัวนี้พ่อแม่ลูก ยิ่งตอกย้ำถึงความอัศจรรย์และความสวยงามของถ้ำแห่งนี้ ในขณะที่ผมกำลังชมถ้ำอยู่ด้วยความเพลิดเพลิน ก็หันไปเจอกับพระพุทธรูป ซึ่งด้านหลังมีดอกบัวขนาดใหญ่ ที่มีความสวยงาม ซึ่งทางพระอาจารย์ได้นำสีมาระบาย เป็นการเพิ่มจินตนาการ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือโพรงของพญานาค เชื่อว่าเป็นทางเข้าออกของเหล่าพญานาคที่นี่ ใกล้ที่จะถึงทางออกเราได้พบกับช้างแมมมอธพ่อแม่ลูกซึ่งกำลังยืนเล่นอยู่ภายในถ้ำอย่างสำราญใจ แม้แต่เสี้ยวนาทีสุดท้ายของโถงถ้ำแห่งนี้ก็ยังมีความสวยงามโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนเป็นอย่างมาก ออกจากถ้ำแรก พักสูดอากาศรับลมภายนอก จุดมุ่งหมายต่อไปคือถ้ำของพญานาค ซึ่งถ้ำนี้จะต้องเดินขึ้น คิดซะว่าเป็นการออกกำลังกายเบลนไขมัน แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองกับช่องทางที่เข้ามาเล็กและแคบแต่ภายในโถง มีความกว้างและสูงประมาณตึกสองชั้น ยาวเกือบเท่าขนาดของสนามฟุตบอล เมื่อเดินลงไปพบกับลายของหินซึ่งมีลักษณะคล้ายกับหัวงูขนาดยักษ์ มีส่วนของเขี้ยว ปาก และดวงตา ทำให้รู้สึกขนลุกขึ้นมาในทันทีที่ได้พบเจอ ความเชื่อและการบูชาพญานาคของผู้คนมีอยู่ทุกภูมิภาค ไม่เว้นแม้แต่ในภาคกลางและภาคเหนือ ซึ่งตำนานการบูชาและที่มาของความเชื่อ ก็เป็นแนวทางของการนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาผนวกกับสถานที่ เพื่อให้สถานที่ดำรงอยู่ ไม่มีผู้เข้ามารบกวนหรือทำลายให้เกิดความเสียหาย การไหว้บอกกล่าวต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในทุกที่ที่เราไปนั้น ย้ำถึงการแสดงความเคารพต่อสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นการให้เกียรติสถานที่ทั้งหมดทั้งมวลนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ลักษณะทางธรณีวิทยาของถ้ำนี้นะครับ มีหินสีออกฟ้าครามเต็มไปหมดเลยครับ หากจะหยิบยกตำนานแห่งความรักและการอยู่ครองคู่กันนั้น พญานาคนับว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามักจะได้ยินถึงตำนานแห่งความรักและการอยู่ครองคู่กัน และนี่คือหินปู่กับย่าที่อยู่ด้วยกันณถ้ำแห่งนี้มาหลายพันปี และคงจะเป็นของคู่กันหรือแพ็กเกจคู่ ถ้าที่ใดมีพญานาคมีถ้ำที่นั่นต้องมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตามตำนานแห่งความเชื่อของอุษาอาคเนย์ถึงบ่อน้ำทิพย์